คลิปนี้จะเป็นการรีวิวกระเป๋าตังจาก Alpaka อีกใบนะ Alpaka ARK Bifold Coin Wallet เป็นกระเป๋าตังหน้าตาแบบนี้แหละคล้ายๆเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีช่องเก็บเหรียญตอนที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยมี 2 สีอนาคตอาจจะมีสีและผ้าเพิ่มตอนนี้เป็นผ้า Asogit 210D สีดำและสีเขียวผ้า Asogit เนี่ยก็จะเป็นผ้าลามิเนตผ้าประเภทเดียวกับผ้า X-Pac นี่แหละเพียงแต่ว่าเขาก็จะเป็นผ้า in-house ที่ทาง Alpaka ทำขึ้นมาเองอันเนี้ยจะเป็นผ้าที่เอามาใช้ในการลามิเนตหลายๆชั้นเนี่ยก็จะเป็นผ้า 210D Asoflux นี่แหละเอามาลามิเนตก็จะกลายเป็น Asogit 210D สังเกตดูผ้าด้านนอกเนี่ยก็จะมี grid ลายแบบนี้เป็นลักษณะเดียวกับผ้า Element Tote เนาะอันนั้นจะเป็น Asoflux 210D ก็จะเห็นละว่ามี texture แบบเดียวกันแต่ว่าที่เพิ่มเติมมาคือจะมี grid เป็นโครงอยู่ข้างในแบบนี้คือการลามิเนตอยู่ข้างในนะให้เห็นว่ามันมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างในซ้อนอยู่ก็จะเป็นลักษณะของผ้าลามิเนตเพื่อทำให้กระเป๋าเนี่ยมันมีความกันน้ำมากขึ้นทนมากขึ้นแกร่งมากขึ้นนะแล้วก็พรีเมียมมากขึ้นสำหรับตัวนี้แน่นอนคนที่เคยใช้รุ่นเก่าคือ Arc Bifold Cash นี่หน้าตาเป็นแบบนี้มันเป็นคนละผ้ากันนะถึงแม้มันจะเป็น Asogit เหมือนกันเนี่ยให้ดูว่านี่คือผ้าของตัวรุ่น Arc Bifold Cash ด้านนอกเนี่ยจะเป็นผ้า 300D นะเป็น Asogit เหมือนกันในขณะที่ถ้าเป็น Arc Bifold Coin รุ่นนี้ที่ผมกำลังรีวิวเนี่ยจะเป็น 210D อันนี้คือ texture ที่แตกต่างกันนะอันนี้แล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมชอบ 210D มากกว่าชอบ texture แบบนี้แต่ว่าก็แล้วแต่คนอยู่ที่ความชอบเลยบางคนก็ชอบ texture แบบนี้แน่นอนสำหรับสิ่งที่แตกต่างกันมากกว่านั้นเนี่ยก็คือด้านในเนี่ยมีที่เก็บเหรียญแบบนี้แล้วที่เขาทำมาดีเนี่ยคือมันทำให้สามารถเปิดอ้ากว้างๆแบบนี้ได้เวลาเราเก็บเหรียญเนี่ยมันก็จะสามารถเห็นได้ชัดด้านในตรงนี้จะเป็นผ้าสีส้มเนาะเปิดมาด้านในตรงนี้จะเป็นผ้า Asoflux สีเทา 210D ให้ดูสีเขียวเนี่ยด้านในก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันอันนี้ผมใช้งานจริงอยู่นะแล้วก็นี่เปิดมาข้างในก็เป็นสีส้มเหมือนกันให้ดูเวลาข้างในใส่เหรียญเนี่ยก็ใส่เหรียญเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้หาเหรียญง่ายเพราะว่ามันเปิดแบบนี้ทำให้มันมีพื้นที่ด้านบนให้เราสามารถเปิดออกมาแล้วก็หาเหรียญได้ง่ายเวลาปิดเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น magnet แล้วก็เหมือนเดิมเลยคือกระเป๋าของ Arc Bifold เนี่ยตัวกระเป๋าเขาเนี่ยเวลาปิดแล้วเนี่ยเขาจะติด magnet ไว้ ทำให้อันนี้คือเวลาใส่ของเข้าไปเยอะๆมันก็จะแบบยังไม่เผยออ่ะไม่งั้นกระเป๋าตังค์ทั่วไปเนี่ยถ้าใส่ของเยอะๆเนี่ยมันก็จะแบบปากอ้าดูไม่สวยนะอันนี้คือแบบยังดูเป็นรูปเป็นทรงของมันอยู่ถึงแม้เราจะใส่ของเข้าไปเยอะๆแล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่แตกต่างแหละก็คือเขาเติมเข้ามาเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะมีรุ่น Arc Bifold ที่แบบมีแต่ช่องใส่บัตรนะใส่แบงก์ก็ต้องพับครึ่งอันนี้ก็จะมี Arc Bifold Cash ที่สามารถใส่ตัวแบงก์ข้างบนได้แล้วสุดท้ายมาถึงรุ่นนี้คือ Arc Bifold Coin เนี่ยอันนี้จะมีครบเลยก็คือว่าใส่บัตรก็ได้ใส่แบงก์ก็ได้ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่แบงค์เหมือนเดิมตรงนี้ก็จะมีเป็นโลโก้ Alpaka แล้วก็เขียนว่า Design in Melbourne Assemble in China ข้างในเป็นผ้าสีส้ม 210B Asoflux สิ่งที่ผมต้องบอกก่อนก็คือ อันเนี้ยคุณจะเห็นว่าเวลาที่มันพับความหนาถ้าเทียบกับรุ่นที่เป็น Arc Bifold Cash เนี่ยมันก็จะหนาขึ้นเล็กน้อย มันไม่ได้หนาขึ้นเยอะมากนะ อันนี้คือ Arc Bifold Coin อันนี้คือ Arc Bifold Cash จะเห็นว่ามันไม่ได้หนาขึ้นเยอะมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าต้องบอกก่อนเวลาที่เราใส่ของเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นตัว Arc Bifold Cash เนี่ยเวลาที่เราใส่ของใส่บัตรเข้าไปเนี่ย เนื่องจากข้างในเนี่ยมันมีพื้นที่เหลือเยอะ เพราะนั้นตัวของหรือบัตรเนี่ยมันก็จะอยู่ในพื้นที่ space ด้านในตรงนี้ แต่สำหรับ Arc Bifold Coin เนี่ยก็ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยมันมีช่องใส่เหรียญอันนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ของเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีพื้นที่เหลือให้ของสามารถอยู่ตรงกลางได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าถ้าคุณใส่บัตรใส่ของเยอะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะหนาขึ้น เพราะว่ามันจะดันกระเป๋าให้มันหนาขึ้น มันจะไม่เหมือนรุ่นนี้ที่ข้างในเนี่ยมันดูโปร่งๆโล่งๆ เวลาใส่เข้าไปเนี่ยบัตรมันก็จะค่อยๆ fill พื้นที่ด้านใน บอกก่อนว่ามันมีข้อดีข้อด้อย ถ้าคุณชอบแบบมีที่ใส่เหรียญมันก็ต้องยอมรับจุดนี้ของเขาด้วยสำหรับตรงช่องใส่แบงค์อันนี้ผมให้ดูว่าเนี่ยมันสามารถใส่แบงค์แบงค์พันแบงค์อะไรเนี่ยมันสามารถใส่ลงไปแบบค่อนข้างลึกเลยนะ อันนี้คือขอบเนี่ยนี่ขึ้นมาแบบนี้เลย เพราะนั้นเราสามารถใส่แบงค์ใหญ่ๆใส่แบงค์ญี่ปุ่นแบงค์หมื่นเยนแบงค์ไทยแบงค์พันอะไรเงี้ยใส่ได้สบายๆแล้วก็ตรงเนี้ยเวลาปิดเนี่ยสำหรับแบงค์เนี่ยใส่ได้เยอะไม่มีปัญหาเพราะออกแบบมาค่อนข้างดีสำหรับตรงนี้ให้มันแบบเวลาเข้าโค้งแล้วเนี่ยแบงค์มันจะแบบไม่ค่อยกินที่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเหลือช่องใส่บัตรแค่ 2 ช่อง ช่องนี้กับช่องนี้ ฝั่งนี้จะไม่มีช่องใส่บัตรนะ ด้านหลังอันนี้เย็บติดเรียบร้อย เราก็สามารถใส่บัตรเข้าไปได้ตามนี้ใส่เข้าไปแล้วมิดเลยนะสำหรับบัตรเครดิตทั่วไป แล้วก็ตรงนี้จะมี pull strap ให้สำหรับช่องนี้เราสามารถดึงออกมา มันก็จะออกมาแบบนี้ให้เราสามารถหยิบได้ง่ายๆ ไม่ต้องเอามือไปงัดดันเข้าไปปุ๊บเห็นไหมมี pull strap อยู่ เวลาจะเอาออกดึง ประมาณนี้ แล้วก็ตรงช่องนี้สามารถใส่บัตรเข้าไปอีก 2 ใบแบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ผมใส่บัตรไปทั้งหมด 4 ใบนะเนี่ย แต่ถ้าคุณอยากใส่บัตรเพิ่มเนี่ย ก็สามารถใส่เข้าไปในช่องแบงค์พวกนี้ได้นะ เนี่ยผมก็ใส่ในช่องนี้แหละสำหรับคนที่แบบบัตรเยอะๆ เพราะว่าถ้าไปใส่ข้างหน้าหมดเนี่ยมันจะค่อนข้างแน่นและหยิบออกยาก ก็ใส่เข้าไปช่อง อันนี้ได้อีกสักฝั่งละ2อ่ะ ฝั่งนี้ใส่อีก 2 ใบแบบนี้ อันนี้ปิดเรียบร้อยก็จะประมาณนี้แม่เหล็กยังพอทำงานได้นะ แต่ความแรงของมันก็อาจจะน้อยลง เพราะว่ามันจะมีความป่องเข้ามาดันออกมากขึ้นเนี่ยใส่บัตรเข้าไปทั้งหมด 8 ใบ อันนี้ถ้าเทียบกับ Arc Bifold Cash ปกตินะ หรือว่าถ้าอันนี้แบบยังไม่ค่อยได้ใส่บัตรเท่าไหร่ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็ป่องขึ้นมาประมาณนึงแล้วก็จะแบบมีความอ้วนๆหน่อยนะสำหรับอันนี้สำหรับบางคนแบบเอ้ยช่องใส่เหรียญเนี่ยมันใส่บัตรได้ไหมก็ใส่ได้นะเนี่ยเราก็สามารถใส่ลงไปได้แต่การดึงการหยิบขึ้นมาใช้อะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ จริงๆไม่ได้แนะนำแต่อาจจะเก็บบัตรที่ไม่ค่อยได้ใช้ ก็คือแค่เก็บอะแล้วก็นานๆทีใช้อยู่แล้ว ก็พอจะเป็นที่เก็บได้ แต่ว่าในแง่ความสะดวกก็ไม่ได้สะดวกเท่าไหร่มันก็ทำให้เวลาใส่เหรียญอะไรก็วุ่นวายอาจจะไปขูดบัตรด้วย และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่สืบทอดมาตั้งแต่ตัว Arc Bifold Cash เนี่ยก็คือว่าตัว Arc Bifold Coin เนี่ยก็จะมีระบบ RFID Box ด้วยการมี RFID Box ก็คือมันสามารถป้องกันการโจรกรรมข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะ ใครจะเอาเครื่องอะไรมาแอบสแกนเราเนี่ยจะไม่ได้ตัวกระเป๋าเขาจะมีความเป็น RFID Box อยู่ ใช้แล้วสบายใจ อันนี้ก็คือในแง่ของฟีเจอร์ของ Arc Bifold Coin นะ ซึ่งถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่าถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องเหรียญแล้วก็มีบัตรค่อนข้างเยอะเนี่ยผมแนะนำว่าจริงๆไป Arc Bifold Cash เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์คุณมากกว่า แต่ถ้าคุณต้องการที่ใส่เหรียญจริงๆ แบบอันเนี้ยก็เป็นทางเลือกเดียวของคุณนะตอนที่ผมรีวิวนะของ Alpaka เนี่ยก็จะมีแค่รุ่นนี้แหละที่มีที่ใส่เหรียญที่เป็นแบบลักษณะกระเป๋าตังค์แบบ Arc Bifold ถ้าไม่งั้นก็ต้องเลี่ยงไปพวก Zip Card Pouch Zip Pouch นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ถ้ายังอยากได้เป็นทรงกระเป๋าตังค์แล้วแบบมีที่เก็บเหรียญนะตอนที่ผมรีวิวก็จะมีแค่รุ่น Arc Bifold Coin ตัวนี้เท่านั้นนะอันนี้อยู่ที่ทางเลือกของคุณเลยว่าคุณชอบแบบไหน ถ้าคุณแบบไม่ได้ใช้เหรียญเนี่ยยังไงก็ผมแนะนำไป Arc Bifold Cash ดีกว่า และสิ่งที่ผมคิดว่าเขาทำมาดีเลยสำหรับรุ่นนี้คือเขาอัปเดตแพ็กเกจกระเป๋าตังค์ใหม่เป็นแบบนี้ดูดีโคตรดูดีเลย เป็น กล่อง แบบกระดาษแข็งแบบนี้เลย สกรีนฟอยล์สีเงิน ด้านหลังแบบดูดีอ่ะให้เป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยได้นี่เปิดมาข้างในอันนี้ตรงฝา เวลามันมาเนี่ยตัวกระเป๋าก็จะอยู่ในนี้แบบนี้ feeling ดีขึ้นเยอะมากสำหรับตัวกระเป๋า Alpaka ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนมันจะเป็นแบบซองกระดาษแบบง่ายๆอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็จะแบบมาเป็นแพ็กเกจพรีเมียมครบถ้วนเรียบร้อยนะสำหรับใบนี้ Alpaka ARK Bifold Cash เป็นกระเป๋าที่ถูกใจสำหรับคนที่ต้องการช่องเก็บเหรียญในกระเป๋าตังค์แน่ๆ เพราะว่าเขาเติมมาให้แล้วสำหรับรุ่นนี้แล้วผมค่อนข้างชอบนะผมชอบผ้าตัวที่เป็น 210D Asogit ตัวนี้ใครสนใจหรือมีข้อสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้ที่ Line @f2go หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ช่องทางอื่น www.ilovetogo.com/shop Line Shop TikTok Shop Shopee Lazada สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะ แล้วก็และถ้าคุณสนใจสินค้าตัวไหนจากทาง iLoveToGo ไหนคุณทักเข้ามาก่อนที่ Line แอดนะเผื่อมันมีโปรโมชั่นอะไรคุณไม่ต้องรอคุณถามเข้ามาที่ Line แอดเดี๋ยวเขาตอบคุณให้ สุดท้ายถ้าคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับกระเป๋ากระเป๋าตังกระเป๋าสะพายกระเป๋าสารพัดจนถึงอุปกรณ์ EDC Everyday Carry คุณสามารถติดตามผมได้อีกช่องทางหนึ่งที่ slash mode ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม